สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ SME Secret ค่ะ คุณผู้ชมก็ยังอยู่กับโบรัชชัดเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้มีสาระความรู้ความบันเทิงเกี่ยวกับธุรกิจในหลากหลายรูปแบบอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และช่วงท้ายของรายการก็มีเล่นเกมกันด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้างเราไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ขายกันทุกวันขายดีจนทำไม่ทันเลยครับ
ขายทุกวันโอ้โห
จะเป็นท่อใบนี้เป็นท่อซิ่ง
อ่าฮะ
ของที่ร้านใส่รถอีโคคาร์นะครับตัวนี้
ค่ะ ขอขอชิม
จะขายดีมากๆเลย
เนื้อผ้าของผมเนี่ยจะค่อนข้างจะแบบใส่สบาย เพราะผมจะเน้นแบบว่าลายที่เป็นออกแนวล็อกหน่อย
แล้วอย่างน้ำสต๊อกอันนี้จะเป็นน้ำทั่วไปหรือว่า
น้ำเขาทำเองเป็นมันกุ้ง
ทำเอง อ๋อเป็นน้ำสต๊อกมันกุ้งค่ะอืม
ช่วงสาระน่ารู้ by Siam U วันนี้ หลายๆ คนคงชื่นชอบการสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าและบริการต่างๆ เพราะได้ความสะดวกสบายในการบริการจัดส่งสินค้าผ่านไปรษณีย์หรือมีผู้ให้บริการจัดส่ง ซึ่งขั้นตอนในการจัดส่งนั้น ก็มีขั้นตอนที่กินเวลา หนึ่งถึงสอง วัน กว่าสินค้าเหล่านั้นจะถึงมือผู้ซื้อ Air Drone Delivery บริการส่งสินค้าถึงหน้าประตูบ้านภายใน สามสิบ นาที โดยมีการจัดส่งด้วยเครื่องบินเล็กที่บินโดยอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อมีการรับการสั่งซื้อสินค้า ผู้ให้บริการจะบรรจุสินค้าลงกล่อง และนำไปส่งด้วยเครื่องบินขนาดเล็ก ซึ่งเครื่องบินนี้จะเป็นเครื่องบินที่ทำงานโดยอัตโนมัติ ตัวเครื่องจะบินด้วยระบบนำร่อง จี พี เอส หาเส้นทางไปสู่ที่หมายโดยตัวของมันเอง ซึ่งการบริการยังมีข้อจำกัด โดยการส่งสินค้าจะส่งได้ไม่เกิน สิบหก กิโลเมตรจากคลังสินค้า และบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน สองจุดสาม กิโลกรัม การให้บริการนี้ยังอยู่ในช่วงการพัฒนา ผู้ให้บริการคาดว่าจะสามารถเปิดใช้งานจริงได้ในอีก สี่ถึงห้า ปี และในอนาคตจะเข้ามาทดแทนการส่งสินค้าแบบเดิม ที่สามารถส่งสินค้าประเภทอาหารได้อีกด้วย ซึ่งการให้บริการนี้จะทำให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ช่วง New Gen by Siam U วันนี้นะคะ โบมาอยู่ที่หน้าร้านอาร์ตท่อซิ่งค่ะ ร้านพี่อาร์ตท่อซิ่งนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการเพิ่ม performance ให้กับรถยนต์นะคะ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยซิ่ง แล้วก็สวยอีกต่างหากค่ะ ร้านนี้ได้ข่าวว่าเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ไม่นานมากแต่ว่าเป็นที่รู้จักของลูกค้า แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากเลย อย่ารอช้าค่ะ ตอนนี้เราไปพบกับพี่อาร์ตเลยดีกว่า พี่อาร์ตรออยู่ด้านในแล้วค่ะ
Control with us. Let's roll.
Do we control? Can we control? 'Cause when we come through, you're gonna fall.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้โบก็อยู่กับพี่อาร์ตเจ้าของร้านอาร์ตท่อซิ่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ต
สวัสดีครับ
พี่อาร์ตคะถามก่อนเลยว่าทำไมถึงมาเป็นธุรกิจท่อไอเสียรถยนต์อาร์ตท่อซิ่งคะ
ครับผม อ่าเริ่มแรกเลยนะครับก็จากที่เราเรียนตั้งแต่สมัยเรียนละที่มสยามก็คือมีกลุ่มเพื่อนที่ชอบเล่นรถแล้วก็แต่งรถมาด้วยกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
มี car club ที่อย่าง Siam U car club
ค่ะ ค่ะ
ก็ร่วมกันที่ทำกิจกรรมในการแต่งรถอ่าขับรถเที่ยว
อ๋อเป็นชมรมอะไรของเขาอืม
ใช่ครับผมแล้วก็ทีนี้ก็โดยที่ว่าตัวเราอ่ะเคยลองผิดลองถูกเกี่ยวกับถ้อยเสียรถมาเยอะแล้วก็มีความชอบส่วนตัวด้วยครับก็เลยศึกษาเรื่องนี้มานาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วพอถึงวันหนึ่งที่เรา เรียนจบก็เลยมาทำธุรกิจอันนี้โดยตรงเลยก็เริ่มจากขายส่งก่อนคือทางร้านเนี่ยก็เป็นตัวแทนขายส่งพวกถ้อยเสียตามร้านทั่วไป
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็พอได้จังหวะที่ดีก็เลยมาเปิดเป็นร้านของตัวเองครับผมใช่
อืมในที่สุดก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วบริการที่อาร์ทอซิ่งเนี่ยมีมีบริการอะไรบ้างคะ
ทางร้านนะครับก็จะทำในเกี่ยวกับท่อไอเสียรถยนต์ทั้งคันตกแต่ง modify ท่อไอเสีย เอ่องานอินเตอร์เทอร์โบ
อืม ค่ะ
นะครับที่ร้านก็รับเซ็ตเทอร์โบด้วยและรวมไปถึงพวกอ
ค่ะ
c เซสซอรี่ต่างๆนะครับพวกเอ่อกล่องคันเร่งไฟฟ้าหรือว่ากล่อง Data Tech หรือไม่ว่าก็เป็นพวกของแต่งต่างๆนะครับน้ำหอมซิ่งอะไรอย่างนี้
ค่ะ น้ำหอมซิ่งมันคืออะไร
น้ำหอมซิ่งครับตอนนี้วัยวัยรุ่นชอบมากเลยครับน้ำหอมซิ่งอันนี้
<laughs> อ๋อ
จะเป็นน้ำหอมกระปุกสีชมพู
ค่ะ
ครับผม
ใส่แล้วรถวิ่งเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
หอมขึ้นครับหอมขึ้นครับหอมขึ้นเฉยๆครับผม
อ๋อหอมขึ้นเฉยๆโอ้โห หนูก็ฟังไปถึงนู่นเลยจะซื้อมาใจสักสองสามกระปุก
<laughs> ครับผม
แล้วอย่างถ้ารถคันหนึ่งมาเนี่ยเราจะดูได้ยังไงคะว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะกับใส่ ท่อแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับก็ต้องดูที่หนึ่งเลยนะฮะขนาดของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์และการ modify ของเครื่องเป็นหลักว่าต้องการทำแบบไหน
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะอย่างถ้ารถแต่งก็จะเป็นท่อ
ครับผมเราจะ
อีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ ใช่ครับจะรถแต่งก็จะเป็นท่ออีกแบบหนึ่งส่วนในส่วนของรถบ้านก็อีกแบบหนึ่งรถวี
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไอ พี ก็อีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับ
อ๋อค่ะแล้วแบบไหนที่เขาตอนนี้แบบฮิตที่สุดอะค่ะ
ใช่แล้ว ตอนนี้นะครับฮิตมากๆเลยขายกันทุกวันขายดีจนทำไม่ทันเลยครับจะเป็นท่อใบนี้เป็นท่อซิ่ง
ขายทุกวันโอ้โห อ่าฮะ
ของที่ร้านใส่รถอีโคคาร์นะครับตัวนี้
ค่ะขอขอถือ
จะขายดีมากๆเลย เพราะว่าด้วยพื้นที่ของรถอีโคคาร์ด้านท้ายเขาจะสั้น ท่อตัวนี้จึงจะติดตั้งได้ง่ายและเอ่อเป็นที่นิยมเสียงก็ออกจะออกมาเพราะด้วยครับ
อีโก้ค่ะ อ๋อเสียงเพราะด้วย
และอย่างทางร้านจะมีสูตรสำหรับเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual นะครับที่ต้องแต่งกัน
อ๋อคือท่อเนี่ยมันมีมีแยกด้วยเหรอคะว่าอันไหนเกียร์ออโต้อันไหนเกียร์
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับสำคัญครับตัวนี้ถ้าใส่ผิดรถก็ไม่วิ่งเหมือนกันนะครับบางทีดังแต่ท่อแล้วล้ออาจจะไม่ไม่ไม่หมุนเนี่ยครับ
อืม ค่ะอ๋อเหรอมีงี้ด้วยเหรอคะเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าท่อแบบว่ามีความสำคัญกับรถขนาดนี้
<laughs> มีด้วยครับ ครับผม ใช่แล้ว
อืมค่ะ
Yo! I tell a lady Anywhere, what's really good? My, my hood. I tell them everywhere, anywhere, what's really good? My, my hood. I tell them everywhere, anywhere, what's really good? My, my hood. I tell them everywhere, anywhere, what's really good?
แล้วกลุ่มลูกค้าล่ะคะ อย่างกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะมีกลุ่มไหนเข้ามาใช้บริการบ้าง
กลุ่มลูกค้าหลักๆเลยนะครับที่ร้านจะเป็นตั้งแต่รถอีโคคาร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รถซีดาน
รถซีดาน
ครับแล้วก็รถบ้านทั่วไปจนถึงรถสปอร์ตที่จะมาใช้บริการที่ร้านนะครับผมใช่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อื ม แล้วถ้ากลุ่มวัยที่อยากจะทำงานนะคะ แบบเหมือนมีอายุแล้ว แต่ก็อยากจะได้ถ้อยเสียเท่ๆ แต่ไม่อยากให้มีเสียงดังอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อได้เลยครับทางร้านก็จะมีปลายท่อสวยๆนะครับเป็นร้อยแบบเลยให้ลูกค้าเลือก
อ๋อเป็นร้อยแบบเลยอื
แล้วก็ยัง make to order ได้ครับต้องการอะไรเราจัดให้ได้ได้หมดเลยครับ
ม ค่ะ อ๋อ ถ้าหนูอยากสั่งท่อเป็นรูปคิตตี้อย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับได้เลยครับได้เลยครับผมใช่
ได้ด้วยเหรอ <laughs> โอ้ยอย่างนี้แบบบริการ
อย่างที่ลูกค้าต้องการเลย
ค่ะ
สั่งผลิตด่วนได้ครับผม
อืมค่ะ
ใช่
แล้วจุดเด่นนะคะ จุดเด่นของธุรกิจเราเนี่ยคิดว่าเป็นอะไร
จุดเด่นของร้านเราอะครับก็คือ เอ่อร้านเราจะได้เรื่องการออกแบบและการผลิตท่อได้ตามสเปครถแล้วก็ผลิตตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม ค่ะ
และทีมช่างของเราจะมีไว้เอ่อคอยรองรับลูกค้าทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
อืมเยอะอยู่
และช่างแต่ละคนก็มีผ่านประสบการณ์มาเป็นสิบปีแล้วครับผม
อ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจได้เลยเรื่องของบริการที่จะได้รับ
ใช่ทางร้านมีการรับประกันการันตีตลอดครับผมในการทำออกไป
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างช่องทางการตลาดล่ะคะ เอ่อ พี่อาร์ตเลือกช่องทางการตลาดทางไหนบ้างเอ่ย
ของผมนะครับก็จะมี ส่วนใหญ่เลยอย่างแรกๆเลยหลักๆเลยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ทำออกไปแล้วบอกต่อกัน
อื
อันที่สองนะครับพลาดไม่ได้เลยทางเฟซบุ๊ก
ม เฟซบุ๊กใช่ค่ะทั่วโลกด้วย
กระแสมาแรงมาก นะครับแล้วก็เป็นเว็บไซต์
ค่ะ
เอ่อแล้วก็เป็นหนังสือรถที่แบบมาถ่ายที่ร้านหรือว่าอ่าตามหนังสือรถต่างๆครับ
อื ม ค่ะ ตามหนังสือรถต่างแล้วก็ไปลงโฆษณาอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่
ครับผม ใช่ครับผมใช่แล้ว
จะเห็นหนังสือรถเนี่ยก็จะมีโฆษณาหลายร้านมากเลยเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีอาร์ทซิ่งเข้าไปด้วย
ทุกเล่มเลย มีอาร์ตทอซิ่งเข้าไปด้วยนะคะแล้วปัญหาล่ะคะ
ใช่ครับผม
พี่พี่อาร์ตคิดว่าปัญหาที่พบในการทำธุรกิจท่อซิ่งของเรานี่คืออะไร
ปัญหานะครับก็คืออาจจะด้วยที่ว่าตอนนี้ลูกค้ามาเข้าใช้บริการจำนวนมากไงครับอาจจะมีการ
อืม
รอนานนิดนึง
ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ดีนะคะ
ครับผมก็คือขอให้ลูกค้าใจเย็นนิดนึงแต่จะรีบจัดให้ทุกคันเลยครับ
<laughs> ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ ปัญหาก็คือลูกค้าต้องรอนิดนึง
จะช้านิดนึงครับพอดีมันหลายคิวอะไรประมาณนี้
ค่ะ แต่บริการ ดีเยี่ยมอืมค่ะ
<laughs> ครับผม
ฝากแนวคิดสำหรับผู้ที่อยากจะทำธุรกิจท่อซิ่ง ท่อไอเสียรถยนต์อะไรอย่างนี้หน่อยค่ะ
เอ่ออย่างแรกเลยนะครับ หนึ่งเลยเราต้องชอบ
ค่ะ
แล้วก็รักมันแล้วศึกษาให้ดี
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีผู้ที่มีความรู้ทางด้านเนี้ยโดยตรงนะครับ
อือหือ
มาทำเพราะว่ามันเป็น วิชาช่างแล้วก็เอ
อื่ม
อ มันมีเรื่องบางเรื่องเราอาจจะพูดไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจ ในของเครื่องยนต์เข้ามาด้วยและเพราะว่ารถแต่ละคันทำไม่เหมือนกันจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ระยะเวลาประสบการณ์ของช่างก็
สำคัญครับสำคัญด้วยครับใช
สำคัญนะคะ อืม
่
ค่ะ งั้นก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ครับผม
Is that your hood?
Yo! I'll be there soon to a hood near you. Sunny Clay Rap, Marcus Kane Productions. What up?
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ ขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆค่ะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลความรู้ดีๆกับเรา
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการหรือว่าอยากจะเข้ามาดูตรงนี้อยากเอ่อเข้ามาที่ไหนบ้างคะ
อ่าเข้ามาที่ร้านอยู่ตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสิบสามนะครับตรงข้ามกับซอยบางแวกแปดสิบสี่ครับผม
ค่ะ อือหือ
ก็จะเจอผมแล้วครับผม
ค่ะ ถ้าเอ่ออยากจะรู้ว่าเวลาเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไง
อ่าทางร้านจะเปิดเก้าโมงถึงหกโมงครึ่งหรือจนกว่างานจะเสร็จนะครับผม
ค่ะ ค่ะวันไหนบ้างคะทุกวันเลยไหมเอ่ย
เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับผม
ค่ะหรือว่าใครไม่แน่ใจอะไรก็โทรมาสอบถามได้ที่
เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หก ศูนย์ นะครับ
ค่ะช่องทางการติดต่อทางโซเชียลอะคะ
เอ่อของผมนะครับถ้าอยากเอ่อสอบถามได้โดยตรงเข้ามาที่ Facebook Art เว้นวรรคท่อซิ่งครับผม
ค่ะ
หรือตามเว็บไซต์พิมพ์เข้ามาที่ว่า
ทางเว็บไซต์อะไรบ้างเอ่ย
ตาม Google ว่า Art ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับผม
อยากวิ่งคลิกนะคะโอ้โหเด็ดมาก
อยากวิ่งคลิกเลยครับ <laughs> ครับผม
<laughs> วันนี้เราขอขอบคุณค่ะพี่อาร์ตขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปพักชมโฆษณาสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ทุกอาชีพที่คุณใฝ่ฝัน เช็คอินที่มหาวิทยาลัยสยาม เพื่ออนาคตที่ดีกว่า
คนเราทุกคนก็อยากจะเจอ พบกับสิ่งต่างๆที่มุ่งหวัง แต่บนเส้นทางนั้นไม่อาจอยู่ลำพัง ฉันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนร่วมเดิน ถึงแดดจะร้อนเท่าไรขอจงอย่าหวั่นไหวถึงจะมีฝนพายุขอจงมุ่งฝ่าไปเราอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเฝ้าเป็นกำลังใจอนาคตขึ้นอยู่ในมือคุณ
มหาวิทยาลัยสยามเพื่ออนาคตที่ดีกว่า